ชมพู่วันนี้กินข้าวเที่ยงกับอะไรอ่ะ
หนูได้ข้าวผัดมาค่ะเจ๊เมื่อเช้าตื่นทำข้าวผัดให้ลูก
อ๋อเหรอ
ลูกหนูชอบกินข้าวผัดมากเลยนะเจ๊เขาจะค่อยๆกินแล้วหยิบขึ้นมากินเองด้วยนะเจ๊น่ารักมากเลยอะค่ะ
อ๋อ เก่งเก่งเก่งชมพู่ พอดีจะถึงวันเกิดหลานเจ๊แล้วอ่ะ มาช่วยเลือกของเล่นให้หน่อย
ไหนคะเจ๊อุ๊ยของเล่นตัวนี้ลูกหนูก็มีนะเจ๊อันนี้นะเจ๊ซื้อให้ลูกเนี่ยลูกหนูก็ไปโยนพังหมดเนี่ยพวกเนี้ยลูกหนูมีหมดเลยนะเจ๊ เจ๊ดูสิเนี่ยลูกหนูอ่ะกำลังหัดเดินกำลังแบบเดินต่อแตะต่อแตะน่ารักมากเลยนะเจ๊หนูว่าจะพาลูกไปเรียนว่ายน้ำดีไหมเจ๊เจ๊เนี่ยลูกหนูชอบเล่นน้ำมากเลยนะเจ๊เจ๊รู้ไหมวันนี้นะแม่ส่งวิดีโอมาให้ดูลูกหนูกินผักเก่งมากเลยเจ๊อยากดูวิดีโอไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูที่แม่ส่งมาให้นะนี่เจ๊ดูเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะเจ๊ดูสิ
จ้ะน่ารักมากเลยจ้ะ
คิดตังค์เลยค่ะ
26 บาทค่ะ
เออพี่คะหนูมี25 บาทไม่มีเศษบาทหนึ่งพี่ลดให้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้114 บาทค่ะ
หนูขอลดได้ไหมพี่หนูมีตังค์แค่100 เดียว
อ๋อไม่ได้ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ้าวแล้วทำไมคนเมื่อกี้ลดได้อะคะ
ลดแค่บาทเดียวเองค่ะ
ของหนูก็แค่14 บาทเองพี่ลดให้ไม่ได้หรอ
คือ
สองมาตรฐาน
100ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
2 อัน350ค่ะ
หนูมีแค่300ลดให้ได้ไหมคะ
อุ้ยตั้ง50 บาทลดไม่ได้ค่ะ
แล้วสองคนนั้นทำไมลดได้ล่ะคะ
ของเขาลดแค่นิดหน่อยค่ะอันนี้ตั้ง50 บาทไม่เหลือกำไรเลยนะคะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอานะคะแล้วก็จะไม่มาซื้อร้านนี้อีกพี่อยากเสียลูกค้าหรอคะ หนูมาซื้อของแต่ละทีนะหมดไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ลดให้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้แหละถึงไม่อยากลดให้ใครลดให้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อยากขอลดด้วย เหตุผลที่ร้านขายส่งเลือกซื้อสินค้าจากร้านอันนาช็อปไปขาย 1. ซื้อสินค้าราคาส่งกับเราเปิดบิลไม่แพง แค่ซื้อสินค้าขั้นต่ำ 1,200 บาทต่อบิลก็ได้ราคาส่งแล้วไม่ต้องมีทุนเยอะเลยค่ะ 2. ราคาที่ส่งต่อให้ลูกค้าไปขายก็ถูกมาก อย่างครีมซองเคียโนตส่งกล่องละ 180 บาท หารออกมาตกซองละ 30 บาทเอง ขายได้กำไรดีมาก 3. สินค้ามีให้เลือกหลากหลาย ทั้งครีมซองยอดฮิต เครื่องสำอางเมคอัพสกินแคร์ อาหารเสริมต่างๆ และพวกบำรุงผมสีผมก็มีนะ 4. สินค้าคุณภาพของแท้ทุกตัว และที่สำคัญเราเช็ควันหมดอายุเป็นประจำ ลูกค้าได้ของใหม่ไปขายแน่นอนค่ะ 5. ร้านเรามีบริการจัดส่งสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมาเลือกซื้อที่ร้าน สามารถสั่งสินค้าให้ทางร้านจัดส่งได้เลย ใครที่กำลังมองหาร้านขายส่งอยู่ทักมาได้เลยนะ ออเดอร์คุณซัสนีจัดเสร็จแล้วค่ะป้านกเช็คไหมคะ
เช็คก่อนมาเอานี่มันมีสติกเกอร์สีเขียวนี่ หมดอายุเดือน 10 ปีนี้ นิวลองถามคุณซัสนีนะว่า ถ้าหมดอายุเดือน 10 ปีนี้เขายังจะรับอยู่ไหม
เขาไม่รับค่ะป้านกเขาบอกว่าเขาขายไม่ทัน
งั้นนิวลองถามใหม่นะ ถ้าป้าลดจากกล่องละ100เหลือกล่องละ50 บาทเนี่ย ลูกค้ายังจะรับอยู่ไหม
คุณซัสนีรับค่ะป้านกแต่ว่ารับ5 กล่อง แล้วอีก5 กล่องที่เหลือเราจะเอาไปทำยังไงอะคะ
ก็เอาไปขึ้นชั้นหน้าร้านนิวทำเป็นสินค้าเซลล์รับทราบไหม
รับทราบค่ะป้านกอันนาช็อปจริงใจกับลูกค้าเสมอ
น่ารักมาก
โจร พี่นิว พี่นิว โจร โจร
ฮะโจร มันเข้ามาแล้ว ชมพู่อยู่ไหน
หนูแอบอยู่ข้างหลังอ่ะพี่นิว มันเอาผงซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มเราไปแล้ว
ชมพู่ตอนนี้มันเดินมาหาพี่แล้ว
ทำไงดีอ่ะพี่นิว
ชมพู่เดี๋ยวพี่จะโทรหาตำรวจ หนูรีบวิ่งมาล็อกคอมันไว้เลยนะ
เอ้าพี่พร
เอ้าอ้ำ
พี่พรมาซื้ออะไรคะ
มาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มจะไปซักผ้าไม่รู้เจ้าของร้านหายไปไหนกันหมด
ฮะ ลูกค้าเหรอ สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับอะไรคะ
เอานี้ค่ะ รีบก็รีบ พนักงานก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เรียกก็ไม่รู้วิ่งไปไหน
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้า
น้องคะจำพี่ได้ไหม
พี่ไงที่มาซื้อของมาเช้าอ่ะ
วันหนึ่งลูกค้าตั้งเป็นร้อย ใครจะไปจำได้วะ
กระเป๋าเงินพี่หาย
พี่คะ หนูไม่เห็นค่ะ พี่เอาไปลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า
พี่จำได้ว่าพี่เดินไปล็อกสีผม พี่คะ เห็นกระเป๋าเงินหนูวางอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อ๋อไม่นะจ๊ะ พี่ยืนเติมอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นมีกระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
จะไม่เห็นได้ยังไง ก็หนูวางไว้ตรงนี้ หนูก็เดินมาแต่ล็อกนี้
ก็ไม่เห็นนะ หรือว่าเขาคิดว่าเราเอาไปหรือเปล่า
กระเป๋าเงินหนูหายอ่ะ พี่รู้หรือเปล่าว่ามันหาย ฮะ กระเป๋าเงินหาย ฮะ นิววันนี้เห็นป้านกบอกว่ามีแม่บ้านมาเริ่มงานใหม่คนนึง
อุ้ยเห็นมากี่คนก็งั้นๆแหละ
เผื่อคนนี้โอเค แกอย่าเพิ่งตัดสินสิ
ขอโทษนะคะ
มีอะไรคะ
ขออนุญาตเช็ดโต๊ะนะคะ
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะ โอ้ย แป๊บนึง
ขออนุญาตเช็ดเครื่องคิดเลขนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้า ยังมีเครื่องคิดเลขอีกอันนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นการเริ่มต้นเดือนที่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ออเดอร์ขายส่งมารัวๆเลย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาแยกไว้รอพี่ขนส่งมารับ วันนี้เราเร่งแพ็คกันมากๆ เพื่อที่จะให้ทันส่งทุกร้านเลยค่ะ แอบพามาดูของลูกค้าคนนี้นะคะ เป็นลูกค้าขายส่งที่สั่งของกับเรามานานมากแล้ววันนี้พี่เขาก็เติมของไปเยอะเลยค่ะ
วัน
พอเห็นยอดแล้วก็ใจฟูขึ้นมากเลย ร้านเรามีทั้งราคาปลีกและราคาส่งสนใจก็สอบถามมาได้เลยค่ะ
เลย
พี่คะขอแลกเหรียญหน่อยค่ะ
แลกเท่าไหร่คะ
เอา200ค่ะ หนูจะไปหยอดเครื่องซักผ้า
แต่พี่มีไม่ถึง200เลยค่ะน้อง
พี่มีเท่าไหร่คะ เอาเท่าพี่มีก็ได้ค่ะ
วิแต่พี่ต้องเก็บไว้ทอนลูกค้านะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นะคะ พี่หนูไม่มีจริงๆ หนูต้องเอาเหรียญไปซักผ้าค่ะ
ก็ได้ค่ะ ได้แค่100 เดียวนะคะ พี่ก็หมดแล้วจริง
100เดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
นี่ค่ะ15 บาท
ๆทอน5 บาทนะคะ อุ๊ย ไม่มีเหรียญ ลูกค้าขา
คะ
ลูกค้ามีเหรียญให้แลกไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ จะเอาไปหยอดตู้เติมเงิน
อุ๊ย หนูไม่มีเงินทอนเลยค่ะพี่
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอานี่อีก5 บาท
เปียกนิดหน่อยนะคะพี่ พอดีรีบมาซื้อครีม
โอ้ยเปียกเปียกเปียก
เอาสีไหนดีนะ ลูกค้าคะ น้ำหยดโดนสินค้าค่ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ สินค้าเสียหายไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกค้า เดี๋ยวจัดการเองค่ะ แต่ว่าลูกค้ารบกวนเอาร่มไปไว้ด้านนอกนะคะ
น้องคะ
คะ
แนะนำกันแดดให้พี่หน่อยสิ
กันแดดอีฟตัวนี้เลยค่ะ หนูกำลังจะทำรีวิวพอดีเลย
โอ้โห แพงไปเนาะตั้ง390อ่ะ เอาไว้ก่อน
มุมนี้แสงสวย
คิดเงินค่ะ
อ๋อค่ะ 35บวก29บวก29เป็น93 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ อ้าว กันแดดที่อยู่ตรงนี้ไปไหนอะ เมื่อกี้ก็วางไว้ตรงนี้นี่ อ้าว
พี่คะ หนูว่าจะเอาของมาฝากวางขายที่ร้านพี่ได้ไหมคะ
ที่ร้านไม่ได้รับฝากค่ะ
หนูกดผิด หนูว่าจะสั่งแค่ชิ้นเดียวแต่มันมาเป็นถาดเลย
โอ้ยแต่ร้านพี่ไม่ได้รับอะค่ะ
หนูฝากวางเฉยๆค่ะพี่ ถ้าขายได้ค่อยเอาเงินให้หนู
พี่กลัวมันมีปัญหายุ่งยากอะค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกพี่ ขายได้กี่ชิ้นค่อยจ่ายให้หนูตามจำนวนชิ้นก็ได้ ช่วยหนูหน่อยนะคะพี่ หนูก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมด
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามันขายได้น้องค่อยมาเก็บเงินนะคะ
ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ เป็นไงบ้าง ขายได้ไหมฮะ ขายไม่ได้เลยสักชิ้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย งั้นพี่จ่ายเงินหนูมาก่อนได้ไหมอะ
แต่เราตกลงกันว่าขายได้พี่ถึงจ่ายนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะขายได้ล่ะ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วนะ
ก็มันขายไม่ได้จะให้พี่ทำยังไงล่ะคะ
จ่ายมาเถอะยังไงของมันก็วางอยู่ร้านพี่ไม่หายไปไหนหรอก ถ้าพี่จ่ายให้หนูวันเนี้ยถาดนี้หนูเอาแค่400ก็พอ
งั้นพี่ไม่เอาค่ะ น้องเอาของน้องกลับไปเลยนะคะ
เออ งั้นเอาไว้นี้ก่อนก็ได้ ขายได้เดี๋ยวมาเอา
ร้อน ลูกค้าไปไหนหมดวันนี้อะ อากาศก็ร้อนร้อน
ป้านกสายแล้วเปิดแอร์เลยไหมคะ
เปิดได้ไงนิว ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย เปลืองแอร์ตายเลย
แล้วป้านกไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่เห็นจะร้อนเลย ไม่ไหวแล้วนะ พัดลมก็ไม่เห็นจะเย็นเลย
โอ้ป้านกเปิดแอร์ได้ยังคะเนี่ยจักระแล้หนูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มีความอดทนกันเลย AR AR ก็จะเปิดแอร์แค่นี้ก็ทนไม่ได้ ถามจริง เวลาอยู่บ้านอ่ะ เปิดแอร์ทั้งวันเลยหรือเปล่า
ไม่ได้เปิดค่ะ เพราะบ้านหนูมีแต่พัดลมไม่มีแอร์ค่ะ
โอ้ยป้านกบ่าย 3แล้วนะคะเนี่ย เปิดแอร์ได้ยังคะ
โอ๊ย
ป้านกเป็นอะไรคะ
ก็ร้อนนะสิ ถามได้
ร้อนแล้วทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะป้านก
เออ อดทนอีกนิดเดี๋ยวก็ปิดร้านแล้ว
เฮ้ย หมดหนี้160เองเหรอ เอาวันนี้ค่ะ
12 ชิ้น ชิ้นละ 20 เป็น 240 ค่ะ
เอา ติดราคา160ขาย240ได้ยังไงอะคะ
160 เป็นราคายกแพ็คของลูกค้าขายส่งค่ะลูกค้า
ก็หนูเอายกแพ็คก็หนูเอาหมดหนี้ หนูก็ต้องเป็นลูกค้าขายส่งสิ
ลูกค้าขายส่งหมายถึงลูกค้าที่มีหน้าร้านแล้วก็มาเปิดบิล ซื้อสินค้ากับเราขั้นต่ำต่อบิล 1,200 ขึ้นไปค่ะ ถ้าลูกค้ามาซื้อยกแพ็คแบบนี้อันเดียวนะ ก็จะเป็นลูกค้าปลีกค่ะไม่ใช่ลูกค้าส่ง
งั้นพี่ช่วยส่งหนูออกไปได้ไหมคะ หนูรู้สึกหน้าแตกยังไงก็ไม่รู้
ตะกร้าพี่เอาขึ้นมาก่อน
พี่คะ พอดีหนูมาซื้อของแล้วเงินที่พี่ทอนให้หนูแล้วมันขาดค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะ อุ๊ยขาดเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็เพิ่งเห็นว่ามันขาด
ซื้อไปเมื่อกี้เหรอคะทำไมพี่จำไม่ได้
พอดีหนูมาซื้อตั้งแต่2-3 วันที่แล้วอะค่ะ
อ้าว2-3 วันเลยเหรอทำไมน้องถึงไม่รีบมาเปลี่ยนตั้งแต่แรกล่ะคะ
หนูก็เพิ่งเห็นนะคะ พี่ทอนให้หนูก็จับใส่กระเป๋าเลยไม่ได้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้ารอบหน้ามีปัญหาน้องรีบกลับมาบอกพี่เลยนะคะ อย่าให้เกินภายในวันนั้น
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี้เราจะมารีวิวกันแดดนีเวียนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูนะ เสร็จไปหนึ่งคลิป
อ่ะใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
อุ๊ยครีมทาผิวหมดพอดีเลย คิดเงินหน่อยค่ะ
150 บาทค่ะ
พี่คะทำไมครีมมันเหมือนโดนแกะใช้แล้วคะ
ใช่เหรอคะลูกค้า
ใช่ค่ะ ขวดก็เบาเนื้อครีมก็มีนิดเดียวเอง นี่พี่เอาของที่ใช้แล้วมาขายให้ลูกค้าเหรอคะ
ขอโทษนะคะ ลูกค้ามันเป็นความผิดพลาดของทางร้านเองเดี๋ยวเปลี่ยนขวดใหม่ให้นะคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ เสียความรู้สึกมาก เอาเงินคืนมาเลย
อ๋อได้ค่ะลูกค้า ต้องขอโทษลูกค้าจริงๆนะคะ
คิดตังค่ะ
179ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แถมให้นะคะลูกค้า
แถมให้หมดนั่นเลยเหรอคะแม่ค้าใจดีจังเลยค่ะ
จ้า นี่ตังทอนนะคะ
แม่ค้า นึกว่าจะใจดี เอาของที่ใกล้หมดอายุแล้วมาแถมให้เหรอ
มันหมดอายุตั้งเดือนสิงหาอีกตั้ง6 เดือนเลยนะคะ มันยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ใช้ได้แล้วไง มันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วปะแล้วถ้าฉันแพ้ขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบปะจะแถมอะไรให้ลูกค้าก็หาของดีๆมาแถมหน่อยไม่ใช่เอาของที่ใกล้หมดอายุแบบนี้มาแถม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
เอาของแถมอย่างอื่นมาแถมให้หน่อยสิ ฉันขี่รถกลับมาเสียเวลามากเลย
เออ
ไพรเมอร์ผิวตัว เอาอันนี้ได้ปะ
เออ
เอานี้แหละ เสียเวลาจริงเลย